อ๋อครับมาส่งพี่น้องได้ตั้งเสียงในค่ะเนาะเจอเข้ามาด้วยในคลิปของเขาในค่ะเนาะ SKLVIDEO ในค่ะเนาะอ๋อค่ะยินจมขอบใจอย่างนำในค่ะเนาะที่เข้ามาด้วยในค่ะเอ่อเมื่อในก็เขาที่มีเอ่อลายเฮ็ด อ่าจึงค่ะเนาะลายเอ่อ Windows ในค่ะเนาะ Windows โปรแกรม Windows แต่ที่ลงในคอมใส่อยู่ในใส่ใน USB นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่ากะป่นมาก็อัปเดตมีคลิปยามเฮ็ดนี่อยู่ในค่ะเนาะก้อยกาเมื่อในข่าวก็โหลใจอันนึงในแลอ่าอันเก่ามันหายกว่านะคะเนาะก็ได้มาเฮ็ดในทางอันนึงนะคะเนาะเอ่อย้อนเปิดข่าวมีมันเป็นอ่า เอ็ม บี ที อ่า เอ็ม บี อาร์ นะคะเนาะ เอ็ม บี อาร์ เมื่อเร็วตัวโหลลงคั่มันได้มีอ่าเป็นอ่า จี พี ที นะคะเนาะ อ่าย้อนเป็นนั้นอ่ามันมีสองเมลนะคะเนาะอ่าพอเฮาคาติลง Windows นะคะเนาะมันอยู่ที่เอ่อ format ใน hard disk คอมเฮาค่ะนั่นเป็นอ่า system อ่า เอ็ม บี อาร์ ห้า อันนั้นก็ที่เป็นเอ่อ เป็น จี พี ที นะคะเนาะอ่าป้อมเหมือนกันในมันได้ลงไรนะคะเนาะอันนี้ก็ข่าวที่มาเฮ็ดนี้นะคะเนาะเจอโปรแกรมนะคะเนาะ Rufus นะคะเนาะแล้วก็อ่าเจอโปรแกรม Rufus ตัวนี้นะคะเนาะกำค่ะเนาะข่าวได้เอา USB ในเสียบคอมสิก่อนนะคะเนาะ อ่า USB ในก่อนเฮาคาติเฮ็ดนั้นเฮาคาติไลอ่า format ไว้นะคะเนาะเตรียมไลมีสังในมันนะคะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็ข่าวเลยล่างไว้เยาตัวลีงามนะคะเนาะยาก็ข่าวเตเจออ่าโปรแกรมอันนี้นะคะเนาะหาโหลดเอาอะไรในอินเทอร์เน็ตนะคะเนาะอันนี้ค่ะเนาะอ่า Rufus นะคะเนาะ R U อ่า Rufus นะคะเนาะ R U F U S dot นะคะเนาะเป็นเวอร์ชัน สามจุดหก นะคะเนาะอ๋อค่ะอ่าข่าวเตเจอโปรแกรมอันนี้สิอ่าเตอ่าเอา Win ฝ่าย Windows นะคะเนาะใส่เข้ากว่าในอ่า USB นี่ค่ะเนาะยก็ติมาลง Windows นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะ อันนี้ก็เจอโปรแกรม Rufus นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะติ๊ก yes นี่ค่ะเนาะ อ๋อค่ะเพราะว่ามันขึ้นมาจังไหนนี่ค่ะเนาะ อ่ากำค่ะเนาะ อ่ามันได้ขึ้นส่งอินนี่ค่ะเนาะข่าวดีอ่า มีคอมมีตั้งคอมอีกหนึ่งนี่ค่ะเนาะ อ๋อค่ะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเข้ามาเป็นหน้าจึงไหนไว้นะคะเนาะอันนี้ก็เขาที่มี USB ไว้อยู่สิบหกจิกอันนึงนะคะเนาะมันได้เข้ามานะคะเนาะแล้วก็ที่ในที่เป็นเอ่อ this all I S O image นะคะเนาะที่ในค่ะเนาะ I S O image ที่ในในเขาค่ะก็ได้เลยก็เลือกไฟล์ Windows สิบอันว่า Windows เจ็ดอันว่านะคะเนาะที่เขาค่ะหางแฮนไว้นั่นนะคะเนาะอ่าค่ะอ่า select นะคะเนาะ เข้าไปเข้ากว่าเลือกที่ในนะคะเนาะ อ่าที่ไหนค่ะอ่าเข้ากว่าเลือกที่ select ที่ไหนค่ะเนาะ แล้วก็กว่าหาอ่า Windows เจ็ด นะคะเนาะเขาที่ก็อ่าเขาที่เฮ็ด Windows เจ็ดนะคะเนาะที่เขาเลยหางแฮนไว้นะคะเนาะไฟล์มันมีเลยนะคะเนาะเอาค่ะอันนี้ก็เขาใส่ไว้ในได้ดีนะคะเนาะ อ่า Windows เจ็ดนะคะเนาะอันนี้ค่ะเนาะเขาที่เลือกเอาที่เป็น อืม Windows เจ็ด เอส พี วัน นะคะเนาะอ๋อที่เป็น Gen สองนะคะเนาะสองพันสิบเก้านะคะเนาะอ๋อค่ะเขาได้เจอฝ่าย Windows เจ็ด เอส พี วัน นะคะเนาะอันนี้แล้วก็ติ๊กอ่า โอเคนะคะเนาะ อ่าเข้ามาที่ไหนก็จะเป็นฝ่ายอันนี้นะคะเนาะ อ่า เดี๋ยวก็มาดีอ่าที่ไหนนะครับเนาะฝ่ายมันขาวเลยหางแฮนไว้ที่ไหนนะครับเนาะเอาไฟล์นี่นะครับเนาะ Windows เจ็ดนะครับ เอ ไอ โอ นะครับเนาะ สองพันสิบเก้า ไอ เอส โอ นะครับเนาะอ๋อค่ะอ่าในก็ข่าวที่เต็กที่ Open ที่ไหนนะครับเนาะอ๋อค่ะเพราะฉะนั้นในที่ไหนในอ่าไฟล์ Windows เจ็ด เอ ไอ โอ นั่นก็ที่เข้ามาในโปรแกรมอ่า Rufus ในยาวตัวลิงามนะครับเนาะยก็ที่ในที่มีอ่า Standard Windows Installation นะครับเนาะที่ในก็เฮาค่ะก็อ่าเลือกเป็นอ่า Standard นะครับเนาะเป็นอ่าอันไหนนะครับเนาะยก็ที่ในในที่เป็นอ่าที่ในที่มีให้เลือกนะครับเนาะ จี พี ที นะครับเนาะยก็อ่า เอ็ม บี อาร์ นะครับเนาะ เอ็ม บี อาร์ สี จี พี ที นะครับเนาะมันได้มีอยู่สองเมลนะครับเนาะอ่า เอ็ม บี อาร์ ในเขามีอยู่นะครับเนาะเขาได้เอาเป็น จี พี ที ในนะครับเนาะอ่าอันไหนนะครับเนาะลองใหญ่นะครับเนาะที่ได้เลือกเสียนอันนะครับเนาะที่ไล่ปัวเฮาคาที่ลงคอมในนั่นนะครับเนาะเฮาคาถูกลิมีไว้ดังสองอันนะครับเนาะเฮาหัวคอมมังตัวที่มาเป็นอ่า เป็นอ่า เมล จี พี ที อำนั้น เอ็ม บี อาร์ นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้เขาได้เลือก จี พี ที เสเฮ็ดไว้นี่ค่ะเนาะที่ในนี้ก็ได้มี ยู อี เอฟ ไอ ในก้อยนี่ค่ะเนาะเพราะเฮาค่ะเลือก G เอ็ม บี อาร์ ในที่ในที่เป็นแท่งเมลนี่ค่ะที่เป็น BIOS อ่า ยู อี เอฟ ไอ เอ็น ซี เอส เอ็ม นี่ค่ะเนาะอันนี้ที่เป็นแหลกลายกว่านี่ค่ะเนาะที่ในค่ะเนาะที่ในก็ได้เหมือนกันนี่ค่ะเนาะอันนี้เขาได้เลือกเป็น จี พี ที นี่ค่ะเนาะอ่าค่ะยกก็อ่า แฟต สามสิบสอง อันนี้ format ใน สามสิบสองนี่ค่ะเนาะยกก็อ่าตั้งหมดก็เป็นอันห้างแฮนไว้เยาตัวลิงามนะครับเขาก็ติ๊กตี start นี่ค่ะเนาะ อ่าติ๊ก start นี่ค่ะเนาะอันนี้มันได้ปันฟังเขาค่ะนะ all data on device นี่ค่ะเนาะ will be destroyed นี่ค่ะเนาะก็ฝ่ายที่อันมีใน USB อันเก่าเจ้านั่นนี่ค่ะอ่าอัน house ที่เสียบเสที่เฮ็ด USB boot ในนี่ค่ะเนาะมันได้ถูกเฮ็ดให้หมดนี่ค่ะเนาะได้ถูก format นี่ค่ะเนาะเขาก็ติ๊กโอเคนี่ค่ะเนาะ โอเคเนี่ยมันก็ได้อ่า format อ่า USB ที่เฮาคาเสียบนั่นมาเสียแล้วก็ได้เอาไฟล์ Windows ที่ อันเฮาคาที่สร้างใส่ในมันนั่นนี่ค่ะเนาะอ่าเสียเข้ากว่าที่ในคอมนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็เลยว่าอ่าตึกเฮ็ดไฟล์ นี่ค่ะเนาะเปิดกำหนึ่งนี่ค่ะเนาะ อ่าค่ะเปิดตัวโปรเย้านี่ค่ะเนาะอันนี้ก็ อ่าเป็นไลน์เอาไฟล์ Windows เข้าใน USB นี่ค่ะเนาะเอาค่ะอ่ายก็ได้มีสองเมลนี่ค่ะเนาะเลือกเป็น เอ็ม บี อาร์ อันนั้นก็เป็นอ่า จี พี ที นี่ค่ะเนาะโปรเมลมันเหมือนกันในเฮาค่ะที่ก็ลงอะไรนี่ค่ะเนาะอ่าเขาเด็กซับแรงนี่ในคลิปดังหน้านี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะเขาที่ก็ลงนี่พี่น้องเขาว่าบ่เป็นฝ่ายเหมือนกันมันเป็นจึงหือนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะยินจมขอบใจอย่างนำนี่ค่ะเนาะที่เข้ามาด้วยนี่ค่ะเนาะเอ่อสั่งซื้อเผยเข้ามาแล้วนี่ค่ะเนาะไปเลยเด็กติดตาม Subscribe เด็กไลค์เด็กแชร์นี่ก็เด็กปันอีกนึงนี่ค่ะเนาะอ่าปันเอ็นปันแห้งกันนี่ค่ะเนาะพวกมีข่าวยามตันนี่ก็เขาที่คัดเจอเสเฮ็ดคลิปออกมานี่จอมหนังตั้งหูตั้งหันที่เขามีนี่ค่ะเนาะอ่าที่มาเฮ็ดในพี่น้องเขานี่ค่ะเนาะเจออ่าน้องๆเจอส่วนอ่าส่งใจนี่ค่ะเนาะเรียนอ่าคอมนี่ค่ะเนาะอ่า เล่นโปรแกรมคอมนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าอำว่าเกี่ยวกับลองพงนี่ค่ะเนาะแล้วก็เกี่ยวกับลิกไทยจังได๋นี่ค่ะเนาะอำลืมนี่ค่ะเนาะได้เอาขึ้นปันอยู่ติ๊กๆนี่ค่ะเนาะอ่าอย่าลืมอ่าเต็กติดตามไว้นี่ค่ะเนาะ Subscribe นี่ค่ะเนาะแล้วก็เต็กหิงไว้นี่ค่ะเนาะหนังหือมันโปรเตพวกเขาเอาขึ้นในเตหันกำเร็วนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็อ่าไปทางกำนี่ค่ะเนาะเตยาวนี่ค่ะเนาะในโจข้าวยามมันเหตุการณ์อยู่ในนี่ค่ะเนาะอย่าไปกะอ่าตุ้มเตอร์คอมนั่นก็อ่าเอาไฟหมดนี่ค่ะเนาะถูกลีเอ่อซองไฟไว้ดีๆนี่ค่ะเนาะแล้วก็อย่าไปกดตุ้มเตอร์ USB ที่เฮาคาเสียบไว้อยู่นั่นนี่ค่ะเนาะมันได้เฮ็ดให้อ่าเหตุการณ์ผิดเปิงกว่านี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ๋อค่ะอันนี้ก็เปิดก่อนลอยๆนี่ค่ะเนาะเตหึงอีกนึงนะคะเนาะอ่าอยู่ดีตั้งไว้ของคอมเฮาค่ะนั่นนี่ค่ะเนาะเตไว้หือเทิงนี่ค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นคอมที่รุ่นใหม่นี่ค่ะเนาะมันได้โอนย้ายข้อมูลเฮาค่ะนั่นนี่ค่ะเนาะไวกว่านี่ค่ะเนาะบ่เป็นคอมเก่านี่ก็มันก็ได้เหตุการณ์เทิงเตอ่าอำป้อค่ายกว่าค่ายมาไลไว้นี่ค่ะเนาะมันได้อ่าเก็บข้อมูลอ่าเตแต่เฮาค่ะในคอมว่าจังว่าจังได๋นี่ค่ะเนาะที่ใส่ใน USB นี่ค่ะเนาะแล้วก็ที่มีเอ่อ USB เฮาก็ว่าหังมันนี่ค่ะเนาะมันซึ่งหนังอ่า USB เนี่ยมันได้มี USB รุ่นเก่ามันได้มี สองจุดศูนย์ นี่ค่ะเนาะแล้วก็เมื่อเหลียวเนี่ยได้มี สามจุดศูนย์ นี่ค่ะเนาะอ่าค่ะอ่าบ่เป็น สามจุดศูนย์ นี่ค่ะเนาะอ่ามันก็ได้ไวกว่านี่ค่ะเนาะเพราะว่าเป็นเอ่อ USB สามจุดศูนย์ ได้นี่ค่ะเนาะที่คอมเฮาค่ะนั่นนี่ค่ะเนาะฮู USB มันได้เป็นสีสีสีเป็นห้องเสียงสีส้มนี่ค่ะเนาะบ่เป็นฮูสีลำๆนั่นนี่ค่ะเนาะก็ได้เป็นอ่า USB ฮูมันเป็น USB สองจุดศูนย์ ก้อยนี่ค่ะเนาะมันได้เหตุการณ์เทิงนะครับบ่เป็นสีอ่าส้มๆอันนั้นสีต้องฟ้านี่ค่ะเนาะมันได้อ่าเป็น USB สามจุดศูนย์นี่ค่ะเนาะพอเฮาคาเจอ สามจุดศูนย์ เหมือนกันในเขาเฮาคาก็ได้อ่าอันบ่เลยไปหึงนี่ค่ะเนาะที่เหตุการณ์ไว้นี่ค่ะเนาะก้อยก็บ่เป็นคอมรุ่นเก่าอันเก่านั่นนี่ค่ะเนาะ USB สามจุดศูนย์ อำไปใส่มาป้านี่ค่ะเนาะได้เป็น สองจุดศูนย์ ก้อยนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ๋อค่ะอันนี้ก็มันได้เจอข้าวยามอยู่หมอกสิบนาทีจังได๋นี่ค่ะสิบมินิจังได๋นี่ค่ะเนาะอันนี้ก็ในวงวังในก็ข้าวที่กึดไว้เป็นบางที่บางข้าวนี่ค่ะเนาะในที่เฮาคาตึกเปิ้มันอยู่นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะมันได้ขึ้นกว่ากำอิดกำอิดนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ๋อค่ะอันนี้ก็ได้เต็มแล้วนี่ค่ะเนาะไปถึงอีกนึงนี่ค่ะเนาะอำปอวายแล้วนี่ค่ะจำตีไล่ USB นี่ค่ะเนาะอันมี Windows เป็นอ่า จี พี ที มาหนึ่งอันนี่ค่ะเนาะตาติก็ลง Windows นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็หึงตันๆอีกหนึ่งนี่ค่ะเนาะ อ๋อค่ะอันนี้ก็จำเทียาวมาลอยๆนี่ค่ะเนาะแทงอีกหนึ่งนี่ค่ะเนาะ ปาแทงคำหนึ่งก้อยนี่ค่ะอันนี้ก็ตึกเหตุการณ์อยู่ที่ไหนนี่ค่ะเนาะมันตีอ่า ตัวตัวลิกมันตีอ่าต้องเย็บต้องเย็บเหตุการณ์อยู่นี่ค่ะเนาะ อ๋อค่ะ อันนี้ก็ อัปเดตถึงอ่าขั้นตอนกำลังสุดนี่ค่ะเนาะ อ๋อค่ะอันนี้ก็เป็นอันเต็มเยาตัวลีงามนี่ค่ะเนาะอ่าเป็นอันเยาโตนี่ค่ะเนาะ แล้วก็ที่ไหนก็อ่าเต็มกว่าเยา ready นี่ค่ะเนาะเป็นอันเยาโตลีงามนี่ค่ะ ข้าวก็ตีอ่าปิกที่ในเสนี่ค่ะเนาะ อ๋อค่ะอ่าปิกกว่าเสยก็ก็เปิดด้วยนี่ค่ะเนาะอ่าจ่องเฮาคาไลนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ค่ะเนาะก็เลยว่าเป็นอ่า Windows อ่าเจ็ดนี่ค่ะเนาะ เอ ไอ โอ นี่ค่ะเนาะเลยมาเป็น USB ที่มี Windows เอ ไอ โอ อ่า Windows เจ็ดนี่ค่ะเนาะที่เป็นอ่า จี พี ที มาไว้ใน USB แล้วนี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ค่ะเนาะพอคำมาเปิดอ่า USB นี่ก็จะมีอ่าไฟล์อ่าตาที่ลง Windows นั่นอยู่นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอันนี้ก็เป็นอันอ่าเยาตัวดีงามนี่ค่ะเนาะในการเฮ็ดอ่าเอา Windows นี่ค่ะเนาะเจ็ดใส่ใน USB นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าเลยใจโปรแกรม Rufus นี่ค่ะเนาะอ๋อค่ะมาส่งกูก็กูก้นนี่ค่ะเนาะมาส่งค่ะ